ไทยตูนอยากเล่า เรื่อง หนูรอสัญญา โดยแดนสุดสาคร หลังจากย้ายไปสิบปี ชัยยงก็ได้มีโอกาสแวะมายังบ้านเกิดอีกครั้ง เขาเดินไปตามเส้นทางที่เคยวิ่งเล่นเมื่อตอนเด็กๆด้วยความคุ้นเคย ที่นี่ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนเท่าไหร่เลย ทันทีที่เขามาถึงบริเวณบ้านเก่า ความทรงจำในอดีตก็ผุดขึ้นมาในสมอง ภาพเด็กหญิงวัยห้าขวบ ถูกแม่เลี้ยงทุบตีอย่างทารุณ โดยที่ผู้เป็นพ่อไม่ได้สนใจเธอเลย แม่อย่าตีหนู หนูกลัวแล้ว น่าสงสารหนูตุ้มเหลือเกิน ถูกแม่เลี้ยงตีอีกแล้ว ฮ่า ตอนนั้นชัยยงอายุได้สิบสองปี และมีบ้านอยู่ใกล้กัน หนูตุ้มจึงแอบมาคุยกับเขาอยู่เสมอ แม่ชอบตีหนู ทำไมแม่ไม่รักหนูล่ะคะพี่ยง มาแอบอยู่นี่เองเรื่องนางเด็กขี้เกียจ หนูไม่ได้ขี้เกียจ แต่หนูมาคุยกับพี่ยงแป๊บเดียวนะคะแม่ นี่แน่ กล้าต่อปากต่อคำกับกูเหรอ ชัยยงทนไม่ไหวจึงเข้าห้าม พอทีนะครับ อย่าตีหนูตุ้มอีกเลย แต่ผลที่เขาขัดขวางทำให้เธอโกรธด่าว่าเขาอย่างเสียเสียหายหาย ชัยยงเล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟัง ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร ลูกทำถูกแล้วละ แต่ช่างเถอะ อาทิตย์หน้าเราก็จะไปจากที่นี่แล้วละ ไปจากที่นี่หมายความว่ายังไงคะคุณ ผมได้งานใหม่ในกรุงเทพ ต้องย้ายไปประจำที่นั่น น้องตุ้ม พรุ่งนี้พี่ต้องย้ายไปอยู่กรุงเทพแล้วนะ ย้ายเหรอ พี่ไม่อยู่ที่นี่แล้ว หนูจะคุยจะเล่นกับใครได้ล่ะ ก็เล่นกับเพื่อนคนอื่นสิจ๊ะ ให้หนูไปด้วยได้มา หนูไปไม่ได้หรอก หนูต้องอยู่กับพ่อแม่ของหนู หนูไม่อยากอยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่ไม่รักหนูเลย แต่พ่อแม่หนูคงไม่ยอมให้หนูไปหรอก พี่จะกลับมาหาก็แล้วกัน หนูอยากมีเพื่อน พี่ยงซื้อตุ๊กตามาฝากหนูด้วยนะ ได้จ้า พี่จะซื้อตุ๊กตามาให้ หนูจะรอค่ะ เป็นเด็กดีนะ พี่ไปขนของก่อนนะ แม่หนูมาตามแล้ว มายืนสำออยอยู่นี่เอง อยากจะไปอยู่กับเขาหรือไง คิดจะหนีตามผู้ชายตั้งแต่เด็กเชียวนะมึง อีนี่เชื้อไม่ทิ้งแถวเหมือนแม่เองเลย แบบเนี้ยต้องทำโทษให้เข็ด อ๋อ ปล่อย ชัยยงมองเห็นเด็กน้อย ถูกผูกโยงกับคือ เฆี่ยนตีอย่างไร้ความปราณี อย่าไปยุ่งกับเขาเลยลูก นั่นเป็นภาพสุดท้ายที่อยู่ในสมองของชัยยง ก่อนจากที่นี่ไปร่วมสิบปี ป่านนี้เธอคงโตเป็นสาวแล้วสินะ หนูตุ้ม เขาถอนหายใจ ก่อนมองไปยังบ้านหลังนั้น ก็พบร่างของเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนมองเขาด้วยแววตาละห้อย อ๋อ หนูตุ้ม ผ่านไปสิบปีแล้ว ทำไมเธอยังเป็นเด็กหกขวบ ยังใส่เสื้อผ้าชุดเดิม ทำไมเธอยังไม่โตล่ะ พี่ยง พี่ยงกลับมาแล้วเหรอ เด็กหญิงยื่นมือออกมาทางเขา เหมือนจะขออะไรบางอย่าง ตุ๊กตา ไหน ตุ๊กตาของหนูล่ะ ชายหนุ่มรู้สึกหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมทำอะไรไม่ถูก เหงื่อผุดออกมาเต็มใบหน้า เอ้าเป็นอะไรไปหรือพ่อหนุ่มอ๋อเออ ดูอาการของพ่อหนุ่มเหมือนคนจะเป็นลมนะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า อ๋อครับ ผมไม่เป็นไรแล้วครับลุง ดูถ้าพ่อหนุ่มจะไม่ใช่คนแถวนี้นะ แต่เอ๊หน้าตาคุ้นๆอยู่นะเนี่ย ผมชื่อชัยยงครับ เป็นลูกพ่อชัยยศที่อยู่บ้านหลังนี้ไงล่ะครับ อ๋อไอ้หนูนั่นเอง แล้วบ้านหลังเนี้ยเขาไปอยู่ไหนกันหมดล่ะครับลุง ตั้งแต่ลูกสาวตายก็พากันย้ายไปหลายปีแล้วล่ะ ยายหนูตุ้มมันน่าสงสารเป็นโรคมาลาเรียพ่อแม่ไม่ยอมพาไปรักษาจึงตาย มันออกมายืนตากฝนทุกวันเหมือนรอใครสักคน ไม่ยอมเข้าบ้าน ยืนรอที่ต้นมะขามต้นนั้นแหละ พูดแล้วก็อดนึกสงสารมันไม่ได้ หนูตุ้มตายแล้ว หลังจากมันตายก็มีคนเห็นมายืนที่ใต้ต้นมะขามอยู่เป็นประจำ พวกเด็กๆโดนหลอกกันไปหลายคน พ่อกับแม่เลี้ยงของมันก็โดนหลอกจนทนไม่ไหวต้องอพยพไป โธ่หนูตุ้ม ที่แท้เธอก็มารอตุ๊กตาจากพี่นี่เอง นี่เราเป็นต้นเหตุให้เธอต้องตายแล้วเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเธอจะรอสัญญาของเรามั่นคงเพียงนี้ วิญญาณเธอคงเฮี้ยนมากชาวบ้านจึงต้องเอาของมาเซ่นไหว้ อ้าวจะรีบไปไหนหรือพ่อหนุ่ม เออผมต้องรีบไปทำธุระก่อนครับคุณลุง ธุระของชัยยงก็คือ เข้าเมืองไปซื้อตุ๊กตานั่นเอง ฉันต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเธอหนูตุ้ม ขอโทษด้วยที่ทำให้เธอรอ ขอให้สู่สุคติเถิดหนูตุ้มของพี่ สายลมพัดวูบจนชัยยงรู้สึกขนลุกเป็นการยืนยันว่าเธอรับรู้แล้ว สัญญากับใครไว้ อย่าลืมสัญญานะครับ ไทยตูนอยากเล่าเรื่องวิญญาณคอยโดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่หมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่งในภาคอีสานนางพี่จะไปขายของในเมืองและพี่จะรีบกลับมานะฉันกลัวว่าพี่จะไปหลงผู้หญิงในเมืองและจะลืมฉันนะสิ แม่ มีเมียสวยแบบนี้อยู่ทั้งคนพี่จะไปหลงผู้หญิงอื่นได้ยังไง ขายของเสร็จจะรีบกลับนางจะเอาของฝากอะไรดีล่ะฮะ ผู้หญิงในเมืองเขาใช้หวีกัน นางอยากได้หวีแบบนั้นบ้าง ได้จ้า พี่จะซื้ออย่างดีมาให้นางเลย เสียง รีบไปขายของในเมืองได้แล้วเดี๋ยวจะสายเร็วๆเข้า มัวแต่ร่ำลาเมียอยู่นั่นแหละไม่รู้จะห่วงเมียไปถึงไหนเร็วเข้าเดี๋ยวจะไปขายของช้า อ่ะครับแม่ ขายของเสร็จพี่รีบกลับมาเร็วๆนะของฝากไม่ต้องก็ได้ ไปก่อนนะและพี่จะรีบกลับไปก่อนนะแม่ นางเป็นเมียของเซียงเพิ่งมาอยู่ด้วยกันได้นานไม่ถึงปี ท่ามกลางการไม่พอใจของยายมาเพราะไม่ชอบที่ลูกชายเอาใจเมียมากกว่าตนเอง เซียงมีอาชีพทำไร่ และแม่ของเซียงเป็นช่างทอผ้า ทุกปีเซียงจะเอาผ้าไปขายในเมืองใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เซียงจากนางไปขายของในเมือง นาง ไอ้เซียงมันไม่อยู่ แกต้องไปตักน้ำมาใส่ตุ่มให้ข้าอาบแทนมัน อะแต่แม่ เมื่อก่อนข้าก็เห็นแม่เดินไปอาบที่ข้างๆบ่อไม่ใช่เหรอจะให้ฉันไปตักน้ำมาทำไม เอ็งเถียงข้าเหรอ นางนี่นะข้าแก่แล้วขี้เกียจเดินไป ข้าจะอาบในบ้าน ช่วงที่ไอ้เซียงไม่อยู่เอ็งต้องออกไปดูแลไร่แทนมันด้วยเข้าใจไหม พอเซียงไม่อยู่ ยายก็มาแกล้งนางและใช้ให้ทำงานหนักสารพัด นางก็ทนเพราะรักเซียงเฝ้ารอให้เซียงกลับมา เวลาผ่านไป จากเดือนเป็นสามเดือน จากสามเดือนเป็นหนึ่งปี จากหนึ่งปีเป็นสองปีและสามปี นางเอ้ยเอ็งดูสู้ไปเยอะเลยน่าสงสารจัง เวลาผ่านไปนานแบบนี้ คราวคราวไอ้เซียงก็ไม่ส่งมา อะไรนะ ข้าว่าสงสัยจะมีผู้หญิงอื่นแล้วมั้ง อย่าว่าข้าเสือกเลยเอ็งน่ะออกจากบ้านนี้ไปเถอะดีกว่าอยู่ให้แม่ผัวมันแกล้งเอา แล้วก็คอยผัวยังไม่มีจุดหมาย เอ็งยังสาวอยู่คงจะหาผัวใหม่ได้ ไม่ ที่พี่เสียงไม่กลับก็เพราะว่าการค้าขายของพี่เสียงยังไม่ดีต่างหาก ถ้าพี่เสียงขายของหมดแล้วก็ พี่เสียงจะต้องกลับมาหาฉันทันที พร้อมกับหวีของฝาก ฉันจะคอย คอยจนถึงที่สุด กลับมาแล้วค่ะ อะไรกันทำไมเพิ่งกลับ มัวแวะหาผู้ชายอื่นอยู่หรือไง อ้าวนั่น เอ็งร้องไห้เหรอ เออฉันกำลังเสียใจ คนในหมู่บ้านพูดว่า พี่เสียงไปหลงเสน่ห์ผู้หญิงในเมืองหลวงถึงยังไม่กลับมา เขาพูดถูกต้องแล้ว ไอ้เสียงมันเบื่อเอ็งแล้ว เอ็งไม่ต้องอะไรอาวรณ์ลูกข้าหรอก ตราบใดที่เอ็งยังอยู่ที่นี่ลูกชายข้าก็ไม่มีวันกลับมาหรอก เป็นเพราะเอ็งเพราะเอ็งคนเดียว เอ็งออกจากบ้านข้าไปได้แล้ว ออกไปซะ ไม่ได้ยินเหรอ ออกไป เออเดี๋ยวก่อนแม่ถ้าให้ฉันออกจากบ้านนี้ ฉันก็จะไม่ได้พบพี่เสียงอีกสิคะ ออกไปเพราะแกแย่งลูกชายที่รักไปจากฉัน เออ ได้โปรดเถอะค่ะฉันขอร้องละแม่อย่าให้ฉันไปเลย จะไปหรือไม่ไปถ้าไม่ยอมออกไปฉันจะฆ่าแก จะออกไปไหม เอออย่าค่ะแม่อย่า หลังจากนั้น ก็มีข่าวว่านางตายแล้วเพราะตกลงไปในบ่อน้ำหลังบ้าน ส่วนยายมาก็ไม่ยอมพบใครอีกอยู่ในบ้านคนเดียวเพื่อรอคอยลูกชาย หลายเดือนผ่านไป แม่ แม่ ฉันกลับมาแล้ว เอาฉันเองแม่ ฉันกลับมาแล้ว โอ้โห ในที่สุดก็มาถึง เออแล้วนางล่ะ ฉันได้ยินจากคนในหมู่บ้านว่า เออนางตายแล้ว เออ คือว่า ฉันมีอะไรอยากให้แม่ดูหน่อย อะไรนะ นี่ไงแม่ ใครกันน่ะ เป็นผู้หญิงที่ฉันรู้จักในเมืองหลวง ที่ไม่ได้กลับบ้านมาหลายปี ก็เพราะคนนี้แหละ ที่ไม่ยอมให้มา สวัสดีค่ะคุณแม่ ฉันตั้งใจจะมาขอเลิกกับนาง ส่วนของฝากที่จะให้ ก็ไม่ต้องให้แล้ว ผู้หญิงในเมืองสิดีที่สุด เหมาะกับหวีนี้มากกว่า ดีจังเลย หวีเนี่ยเหมาะกับฉันมากที่สุด คิดว่าฉันจะยอมให้หวีเหรอ นี่แน่ อ๋อ ทำอะไรนะแม่ เออเดี๋ยวก่อนแม่ เออ นั่น นาง เออนางยังไม่ตายเหรอ ที่ตายไปน่ะคือแม่พี่ ฉันเป็นคนฆ่าเอง เออทำไม ถ้าไม่ฆ่าเขา เขาก็จะฆ่าฉัน ฉันจำเป็น ฉันเอาแป้งมาย้อมผมเป็นสีขาว แล้วก็เขียนรอยย่นบนหน้าเอาไว้ ปลอมเป็นแม่เพื่อคอยพี่ยังไงล่ะ ฆ่าคนน่ะเป็นโทษหนัก ไม่รู้ว่าจะถูกลงโทษ ตัดคอหรือเปล่า ฉันคิดว่าพี่จะรักเดียวใจเดียว ฉันยอมฆ่าคน ฉันตั้งตารอคอย คอยพี่กลับมา แต่วันเนี้ย ไม่มีคนที่ฉันคอยอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้ว ความหวังที่จะมีวันนั้นน่ะ เออนาง เออนางกระโดดลงไปในบ่อน้ำ แสดงว่านางคงจะรักพี่เซียงมาก ดีแล้วล่ะ เท่ากับว่าเราตัดเรื่องยุ่งโดยที่เราไม่ต้องมาเดือดร้อน อ๋อหวีอันนั้น ก็ควรทิ้งด้วยนะ ถ้าเราเก็บของคนที่ตายไปแล้วอ่ะมันไม่ดี ส่งไปให้เป็นของฝากในภพหน้าก็แล้วกัน หมดเรื่องแล้ว เราไปกันเถอะ อ๋อ ว้าย โอ้ย ผมฉัน โอ้ เฮ้ย จับมือพี่ไว้ อ๋อช่วยด้วย เฮ้อ หลังจากนั้น ก็ไม่มีใครในหมู่บ้านพบเห็นเซียงและคนในครอบครัวอีก ส่วนบ่อน้ำ ก็มีข่าวลือว่ามีผีสิง ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทิ้งให้ร่างของคนทั้งหมด อยู่ใต้บ่อน้ำตลอดไป ไทยตูนอยากเล่าเรื่อง กุมารทองริมทางโดย แดนสุดสาคร อาคมถูกให้ออกจากงานเพราะเขาเป็นหนี้นอกระบบจากการพนันบอลเขาเสียใจดื่มจนเมากลับบ้านจนค่ำมืด ไอเด็กเหลือเดนไปให้พ้น อาหารพวกนี้เป็นของข้า ตาหนูหิวตามีตั้งเยอะแยะจะหวงทำไมแบ่งให้หนูกินบ้างเถอะ คงถูกทิ้งแหละสิถึงได้อดอยากหิวโซขนาดนี้แต่ข้าไม่ให้ข้าจะเก็บเอาไว้กินเฟ้ย เป็นผู้ใหญ่แบบไหนกันเนี่ยทำไมใจร้ายกับเด็กเหลือเกิน อยากเห็นหน้าจริงๆอาคมมองหาคู่กรณีที่มีปากเสียงกันจนพบทางสามแพรกมีถาดอาหารคาวหวานวางอยู่ข้างกองศาลพระภูมิแตกหักที่ถูกนำมาทิ้งใกล้ๆกันร่างชายชราคนหนึ่งยืนชี้หน้าด่าว่าเด็กผมจุกอยู่ ไป ไปหากินที่อื่น หนูถูกทิ้งที่นี่หนูไปไหนไม่ได้หรอกตาหนูหิว เด็กหิวก็ให้เด็กมันกินบ้างสิลุง อ้าวเอ็งมาจากไหนวะแล้วมายุ่งอะไรกับพวกข้า ลุงก็แก่แล้วจะกินเข้าไปได้สักเท่าไหร่เชียวแบ่งให้เด็กมันกินบ้างจะเป็นไรไป ข้าถูกทิ้ง ที่นี่นานๆทีจะมีคนเอาอาหารมาให้ข้าต้องหวงไว้กินนานๆเว้ย แต่การแบ่งปันให้ผู้อดอยากหิวโหยน่ะได้บุญใหญ่หลวงชนะตาเฒ่า ถ้าเอ็งอยากได้บุญใหญ่ ก็เอามันไปเลี้ยงดูเลยเอาไปเลย พูดจบ ร่างของชายชราก็หายวับไปทันที อ้าว เผลอแป๊บเดียวหายไปไหนแล้วล่ะไวจัง พ่อพาหนูไปเลี้ยงนะพ่อใจดีมีเมตตาหนูอยากอยู่กับพ่อ เออเออ เรียกเขาว่าพ่อเลยเหรอไอ้หนู บอกตรงๆนะข้ากำลังตกงานหนี้สินท่วมหัวจะเอาตัวเองไม่รอดอยู่แล้วอ่ะ ฉันช่วยพ่อได้ พ่อเอาฉันไปเลี้ยงเถอะ พูดจบ ร่างของเด็กน้อยก็กลายเป็นควันสีขาว พุ่งเข้ารูปปั้นตุ๊กตาเด็กผมจุกในกองซากหักพังของศาลพระภูมิ อาคมถึงกับส่างเมา ก้าวขาจะวิ่งหนีเพราะรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาพบหาใช่คนธรรมดาไม่ เออผีหลอก พ่อเอาหนูไปด้วยสิ เสียงร้องเตือนทำให้อาคมต้องชะงัก และนึกถึงคำพูดของเด็กน้อย เลี้ยงหนูไว้หนูช่วยพ่อได้นะ อาคมจึงเดินไปหยิบตุ๊กตาเด็กผมจุกขึ้นมาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวเออก็ได้ข้าจะเลี้ยงเอง ไปไปอยู่กับพ่อรุ่งเช้าอาคมตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนงงพร้อมกับนึกทบทวนเรื่องที่เขาได้พบมาตุ๊กตาดินที่เราเก็บมาช่างเหมือนกับกุมารทองเหลือเกินต้องเอาไปให้เพื่อนผู้รอบรู้เรื่องพระเครื่องดูแล้วว่าเป็นอะไรกันแน่ เขารีบอาบน้ำแต่งตัวเดินทางไปยังตลาดพระเครื่องทันที ว่าไงเป็นกุมารทองหรือว่าอะไรรู้ไหม โอ้นี่มันกุมารทองสายหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามอำเภอดอนตูมนครปฐม นี่เอ็งไปได้มายังไงวะ มันบังเอิญน่ะ อย่าให้เล่าเลย เรื่องมันยาวว่ะ เอ็งจะปล่อยไหมฉันจะหาคนรับให้ คือว่าเออ ราคาแพงไหมวะเพื่อน รุ่น สองพันห้าร้อย ก็หลักหมื่นต้นๆนั่นแหละสนไหม เงินก็อยากได้ใจก็อยากเลี้ยง เอาไว้ขอคิดดูก่อนนะ เงินได้มาก็หมดไปแต่ถ้าเอ็งเลี้ยงไว้อาจโชคดีแล้วก็มีสิ่งคุ้มครอง ขอเพียงอาหารน้ำอย่าได้ขาดเท่านั้น อาคมกลับบ้านนอนนอนคิดหนัก แต่ไม่ลืมจัดอาหารน้ำเลี้ยงดูกุมารตามที่เพื่อนแนะนำ ฮ่า เอายังไงดีวะ จนกระทั่งพบค่ำ ใครวะ กวนใจจริงๆ พอเปิดประตูเขาก็ต้องตกใจ ฮะเสียอา ครบกำหนดส่งดอกแล้วทำไมนายไม่ไปว่าอาคม เออผมถูกไล่ออกจากงานไม่มีเงินเลย ขอผ่อนผันสักเดือนเถอะเสีย ตกงานไม่มีเงิน ต่อไปก็คงหนีหนี้ พวกเอ็งเก็บดอก อ่ะอย่าอย่าทำอะไรผมเลยผมจะไม่หนี จะหามาให้ขอเวลาสองวันได้มา สองวันมึงก็เพ่นไปไกลแล้ว กูไม่ให้หนี้กูสูญฟรีหรอกสั่งสอนมัน สมุนทั้งสองพุ่งตรงเข้าหาอาคมตามคำสั่ง แต่ หยุด ทั้งสามหันไปทางเสียงห้าม ก็พบร่างเด็กผมจุกยืนอยู่ที่มุมห้อง ไอเด็กน้อย เอ็งเป็นใครวะถึงได้กล้ามาห้ามพวกข้า ไม่ได้ห้ามแต่ถ้าใครแตะต้องตัวพ่อของหนูได้เห็นดีกันแน่ น้อย ตัวเท่าเปียกคิดขู่พวกข้า จะไม่มากไปหน่อยเหรอ มากไม่มากก็ลองดูสิ ไอเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ท้าทายข้าเหรอ ข้าจะตบให้ปากฉีกเลยเฮ้ย เสียอาตรงเข้าหาเด็กน้อยแล้วตบไปสุดแรงด้วยความโมโห นี่นะ ฉันเตือนแล้วนะ เอ้ย ตบมันไม่ถูกหรือมันไม่ใช่คนวะ วินาทีนั้นร่างของเด็กน้อยก็แปลเปลี่ยน เฮ้ย เท่านั้นเอง พวกมันทั้งสามก็พากันวิ่งออกจากบ้านของอาคมอย่างเสียขวัญหมดลายนักเลงไปเลย เอ้ยมันเลี้ยงผีรีบเผ่นกันเถอะ เฮ้ยรอด้วยไม่เอาแล้วน่ากลัว ขอบใจมากกุมารทองลูกพ่อ พ่อเป็นหนี้คิดจะขายหนูใช้หนี้ใช่ไหม เออใช่ ก็พ่อตกงานเป็นหนี้นอกระบบเยอะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาให้เขากลัวถูกทวงหนี้โหดอย่างที่ลูกเห็นนั่นแหละ งั้นหนูจะช่วยพ่อเพื่อเป็นการตอบแทนแต่พ่อต้องสัญญาว่าจะไม่เล่นพนันบอลอีกได้ไหม อ๋อเออเข็ดแล้วไม่เล่นอีกแล้วพ่อขอสัญญา รุ่งเช้า บริษัทที่อาคมเคยทำงานก็เรียกเขาเข้าไปพบ คุณเป็นคนตั้งใจทำงานแต่ผมหูเบาเชื่อคนง่ายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคุณผมจึงให้คุณออก กลับมาทำงานใหม่ได้ไหม อ๋อได้ครับด้วยความยินดี นี่เป็นเงินชดเชยผมจ่ายให้คุณนะ อ๋อขอบคุณมากครับ อาคมดีใจยิ่งนักที่ได้กลับเข้าทำงานในตำแหน่งเดิมอีกครั้ง แถมได้เงินชดเชยอีก กุมารทองคงช่วยเราแน่ๆขณะเดินกลับบ้านเจอคนตาบอดขายลอตเตอรี่ผ่านมา พรุ่งนี้รวยครับลอตเตอรี่ไหมครับ พ่อเสี่ยงโชคสิเก้าศูนย์ห้า เสียงกระซิบนั้นอาคมมั่นใจว่าเป็นเสียงของกุมารทอง เขาจึงซื้อลอตเตอรี่จากคนตาบอดผู้นั้น ตามเลขที่ได้ยิน และลอตเตอรี่ใบนั้นก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ โห อาคมกลายเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วข้ามคืน พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ จะเป็นด้วยใช้วาสนาหรือปาฏิหาริย์ของกุมารทอง ก็สุดจะคาดเดาแต่อาคมก็ไม่เคยละทิ้งการเลี้ยงดูกุมารทอง อาหารน้ำจัดให้ไม่ได้ขาด เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการทำความดีประพฤติดีของแต่ละบุคคล การทำความดีย่อมได้รับผลตอบแทน จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ได้สะสมกันมา ขอจงทำความดีกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูนขอบคุณครับ